ภูวดลชายหนุ่มรูปงามผู้เพรียบพร้อม ได้ช่วยชีวิตสร้อยสุดา นางงูเหลือมที่ติดอยู่ในกับดัก ทั้งสองตกหลุมรักกัน แต่ความรักของพวกเขานั้นต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แถมพ่อแม่ของภูวดลก็ไม่ยอมรับสร้อยสุดาอีกด้วย ความรักของทั้งสองจะจบลงเช่นไร ไปติดตามกันในเรื่องเลยค่ะ ภูวดลชายหนุ่มรูปงามวัย 20 ปี เขากำลังเดินทางกลับบ้าน หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการค้าขาย เขามีใบหน้าที่ประดับด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น แววตาของเขาฉายแววความชาญฉลาดและเด็ดเดี่ยว เขาสวมชุดทะมัดทะแมงสีน้ำตาล และสะพายห่อผ้าใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยสินค้า ทันใดนั้นเสียงขู่ของสัตว์ชนิดหนึ่งก็ดังขึ้นจากพุ่มไม้ที่อยู่ข้างทาง ภูวดลหยุดชะงัก เขาเงี่ยหูเพื่อรับฟังเสียงรอบๆตัว เขารู้ดีว่าป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและอันตรายต่างๆนานา ด้วยสัญชาตญาณนักเดินทาง ภูวดลตัดสินใจเดินตามเสียงร้องนั่น เขาค่อยๆขยับตัวอย่างระมัดระวัง มือก็แหวกผ่านกิ่งไม้ที่หนาทึบ มุ่งหน้าไปยังต้นเสียง เมื่อเขาไปถึง เขาก็พบกับงูเหลือมขนาดใหญ่ มันติดอยู่ในกับดักไม้ของนายพราน งูตัวนั้นมีเกล็ดที่งดงามแวววาว ดวงตาของมันสีเหลืองอำพัน จ้องมองที่เขาด้วยความหวาดกลัว ภูวดลรู้สึกสงสารงูตัวนั้น เขาค่อยๆเข้าไปใกล้ ระวังไม่ให้มันตกใจกลัว เขาสังเกตเห็นว่าลำตัวของงูถูกหนามแหลมของกับดักเกี่ยวเอาไว้แน่น ด้วยความใจดี ภูวดลค่อยๆแกะหนามออกจากลำตัวของงูอย่างเบามือ ระหว่างนั้นเขารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างแผ่กระจายออกมาจากลำตัวงู พลังนั้นอบอุ่นและอ่อนโยนจนน่าแปลกใจ เมื่อหนามทั้งหมดถูกดึงออก ตัวของเจ้างูนั้นก็ยืดขึ้นและชูคอจนความสูงท่วมหัวภูวดล ดวงตาของมันเปล่งประกายสีทองอร่าม ข้าขอบคุณเจ้ามากนะ เสียงอันไพเราะดังขึ้น ภูวดลตกตะลึง เขาไม่คิดว่างูตัวนี้จะพูดได้ เจ้าพูดได้หรือ ภูวดลเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจ ข้าไม่ใช่งูธรรมดา ข้าชื่อสร้อยสุดา งูที่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้ เจ้างูตอบ ภูวดลยิ่งรู้สึกประหลาดใจขึ้น เขามองงูตัวนั้นอย่างพินิจพิเคราะห์ ด้วยความช่วยเหลือของท่าน ข้าสัญญาว่าจะตอบแทนท่านให้สาสม สร้อยสุดากล่าว ภูวดลส่งยิ้ม ไม่เป็นไรหรอก ข้าแค่อยากช่วยสัตว์ร่วมโลกเพียงเท่านั้น ไม่ได้สิ ข้าต้องตอบแทนท่านในสักวันหนึ่ง ข้าจะมอบนกหวีดวิเศษนี้ให้แก่ท่าน เมื่อใดที่เกิดเรื่อง ท่านจงเป่านกหวีดนี้ แล้วข้าก็จะรีบมาช่วยท่านในทันที สร้อยสุดากล่าว ภูวดลครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ข้าขอบคุณเจ้ามากนะ ไม่เป็นไรหรอก แต่ตอนนี้ข้าต้องไปแล้ว ข้าจะจดจำความดีของท่านเอาไว้ สร้อยสุดาพูด หลายเดือนต่อมา ภูวดลก็เดินลัดเลาะไปตามเส้นทางในป่า ใบหน้าของเขาเปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม แม้จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทาง แต่เขาก็รู้สึกภูมิใจกับสินค้าที่เขาหามาได้ เขานึกถึงใบหน้าของครอบครัวที่กำลังรอคอยเขาอยู่ที่บ้าน ทันใดนั้นเสียงตะโกนก็ดังขึ้นจากที่ใกล้ๆ ภูวดลหยุดชะงัก รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาหายไปในทันที ความรู้สึกสงบสุขถูกแทนที่ด้วยความตื่นตระหนกใจ ก่อนที่เขาจะทันได้ตั้งตัว เจ้าโจรป่ากลุ่มหนึ่งก็กระโจนออกมาจากพุ่มไม้ พวกมันสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งลิ่ง ใบหน้าถูกปกปิดด้วยผ้าดำ ดวงตาของพวกมันวาวโรจน์ด้วยความโลภ หยุดนะ หัวหน้าโจรคำรามขึ้น ส่งของมีค่ามาให้พวกข้าเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นแกได้ตายแน่ ภูวดลสูดลมหายใจเข้าลึก เขาไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ต่อความอยุติธรรม เขาชักดาบออกมาจากฝัก เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กลับ ข้าไม่ยอมให้พวกเจ้าปล้นข้าไปง่ายๆหรอก ภูวดลพูด โจรป่าได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะเยาะ พวกมันกลูกันเข้ามา ภูวดลหลบการโจมตีอย่างว่องไว เขาฟาดฟันดาบของเขาอย่างรวดเร็วและแม่นยำ เสียงดาบกระทบกันดังก้องไปทั่วป่า ภูวดลต่อสู้ด้วยความกล้าหาญ แต่โจรป่าก็มีจำนวนมากกว่า พวกมันกำลังล้อมเขาและต้อนให้เขาจนมุม ภูวดลรู้สึกเหนื่อยล้า เขาบาดเจ็บจากการต่อสู้ แผลเริ่มปรากฏบนร่างของเขา แต่เขาก็ยังคงต่อสู้ต่อ ในที่สุด ภูวดลก็พลาดท่า โจรป่าคนหนึ่งฟันฉับเข้าที่แขนของเขา ภูวดลร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ดาบของเขากระเด็นออกจากมือ โจรป่าหัวเราะอย่างสะใจ พวกมันเข้าลุมภูวดล ภูวดลพยายามป้องกันตัวเอง แต่เขาก็ไม่อาจต้านทานพลังของพวกมันได้ ภูวดลทรุดลงกับพื้น ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล เจ้าโจรป่าหัวเราะเยาะ พวกมันหยิบสินค้าของภูวดลไป เขานอนหายใจรวยรินอยู่บนพื้น ความเจ็บปวดโลดแล่นไปทั่วร่างกายของเขา แต่ความเจ็บปวดทางใจนั้นมันรุนแรงยิ่งกว่า เขาพ่ายแพ้ เขาไม่สามารถปกป้องของมีค่าของเขาได้ และเขาก็ไม่สามารถแบกหน้ากลับไปหาครอบครัวได้เช่นกัน ความสิ้นหวังเข้าครอบงำ ภูวดลหลับตาลง รอคอยการจากไปที่จะมาถึง แต่แล้วเขาก็นึกขึ้นได้ เขาหยิบนกหวีดที่คอออกมาเป่าด้วยความอ่อนแรง และสลบไป เสียงขู่ฟ่อก็ดังขึ้น เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธและความน่าเกรงขาม โจรป่าหยุดชะงัก พวกมันมองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัว จากนั้นสิ่งที่ไม่น่าคาดคิดก็เกิดขึ้น งูเหลือมขนาดใหญ่ยักษ์เลื้อยออกมาจากพุ่มไม้ ดวงตาสีเหลืองอำพันจ้องมองโจรป่าด้วยความโกรธ สร้อยสุดา เธอได้ยินเสียงนกหวีดที่ภูวดลเป่าเรียก เธอรีบเลื้อยมาและพบว่าภูวดลกำลังถูกโจรป่าทำร้าย ความโกรธและความกังวลพลุ่งพล่านในตัวของเธอ เธอไม่สามารถทนเห็นภูวดลได้รับอันตรายได้ สร้อยสุดาพุ่งตัวเข้าไปใส่โจรป่า เธอใช้ลำตัวอันแข็งแกร่งของเธอฟาดฟันพวกมัน เธอฉกกัดพวกมันด้วยเขี้ยวที่แหลมคม เจ้าโจรป่าตกใจ พวกมันไม่เคยเห็นงูเหลือมที่ดุร้ายเช่นนี้มาก่อน พวกมันพยายามต่อสู้ แต่ไม่อาจต้านทานพลังของสร้อยสุดาได้ โจรป่าต่างร้องด้วยความเจ็บปวด พวกมันวิ่งหนีชุลมุนเพื่อเอาชีวิตรอด สร้อยสุดาไม่สนใจพวกโจรป่า เธอเลื้อยไปหาภูวดลในทันที เขานอนนิ่งอยู่บนพื้น ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล สร้อยสุดารู้สึกเจ็บปวดใจ เธอใช้พลังวิเศษของเธอรักษา และเยียวยาบาดแผลของภูวดล ไม่นานนัก บาดแผลของภูวดลก็ค่อยๆดีขึ้น จากนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกตัว ภูวดลลืมตาตื่นขึ้น เขาเห็นสร้อยสุดากำลังจ้องมองเขาอยู่ สร้อยสุดาหรือ ภูวดลถามด้วยความประหลาดใจ สร้อยสุดาพยักหน้าของเธอ เธอเลื้อยเข้าไปใกล้ภูวดล เขายื่นมือออกไปลูบหัวของสร้อยสุดา ขอบคุณเจ้ามากนะ ภูวดลพูดกระซิบ สร้อยสุดาเลื้อยพันรอบตัวภูวดลเพื่อให้ความอบอุ่น เธอรู้สึกโล่งใจที่เขาปลอดภัย ภูวดลรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เขารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้สร้อยสุดา ณ กระท่อมหลังหนึ่ง สร้อยสุดามองภูวดลที่นอนหลับอยู่บนเตียง เธอรู้สึกเจ็บปวดใจที่เห็นเขาได้รับบาดเจ็บ เธออยากจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยให้เขาหายดี เธอรู้ว่าร่างกายของงูนั้นไม่ได้สะดวกต่อการดูแลมนุษย์ ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจแปลงร่างเป็นหญิงสาว แสงสีทองส่องสว่างวาบขึ้น ร่างของสร้อยสุดาค่อยๆเปลี่ยนไป เกล็ดสีเหลืองดำของเธอค่อยๆหายไป และกลายเป็นผิวสีน้ำผึ้ง ผมสีดำยาวสลวยของเธอสยายลงมาปกคลุมไหล่ ดวงตาสีเหลืองอำพันของเธอนั้นได้กลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม สร้อยสุดาในร่างมนุษย์ช่างงดงามมาก เธอมีใบหน้าที่อ่อนหวาน ดวงตากลมโต และริมฝีปากอวบอิ่มสีชมพูระเรื่อ แต่ที่ผิวหนังที่หลังบางส่วนของเธอนั้น ยังคงเป็นเกล็ดของงูเหลือมอยู่เช่นเดิม สร้อยสุดาเฝ้าดูภูวดลอย่างใกล้ชิด เธอหาอาหารและน้ำมาให้เขากิน เธอคอยพูดคุยกับเขา ปลอบโยนเขาให้รู้สึกดี ภูวดลเริ่มรู้สึกผูกพันกับสร้อยสุดา เขาประทับใจในความใจดี อ่อนโยน และฉลาดของเธอ เขาตกหลุมรักเธอ เช่นเดียวกับสร้อยสุดา เธอก็รู้สึกหลงรักภูวดล เธอรู้สึกอบอุ่นใจเมื่ออยู่ใกล้เขา พวกเขานั้นพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตและความฝัน และอนาคต เสียงจิ้งหรีดร้องขับกล่อม หิ่งห้อยสาดแสงบินไปมา ส่องประกายบนใบหน้าของพวกเขา ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นใจ ภูวดลสารภาพรักกับสร้อยสุดา เธอรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก และเธอก็สารภาพรักกับเขาเช่นกัน พวกเขาทั้งสองสัญญาว่าจะรักและดูแลกันตลอดไป ทั้งสองเดินทางกลับบ้านของภูวดลด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรัก พวกเขาหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ความฝันของพวกเขากลับพังทลายลงเมื่อท่านณรงค์ฤทธิ์และนางสกุณา พ่อและแม่ของภูวดล ซึ่งเป็นเศรษฐีมีหน้าตา ทั้งสองอับอายและไม่ยอมรับสร้อยสุดา เจ้าจะแต่งงานกับงูไม่ได้นะ ท่านณรงค์ฤทธิ์ตะโกนใส่ภูวดลด้วยความโกรธ มันเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ และน่าอายยิ่งนัก แต่ท่านพ่อ สร้อยสุดานั้นไม่ใช่งูธรรมดา นางเป็นงูวิเศษ นางสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ ภูวดลพยายามอธิบาย ไม่ว่ายังไง แม่ว่าเธอก็ยังเป็นงูอยู่ดีนะ นางสกุณากล่าว ข้าไม่ยอมให้ลูกชายของข้าแต่งงานกับงูหรอก ภูวดลและสร้อยสุดาพยายามอ้อนวอน แต่พวกท่านก็ไม่ยอมใจอ่อน ในที่สุด พ่อและแม่ของภูวดลก็ตัดสินใจจับทั้งคู่แยกจากกัน ภูวดลถูกขังอยู่ในห้องของเขา ส่วนสร้อยสุดาถูกขับไล่ออกจากบ้าน ภูวดลและสร้อยสุดารู้สึกเจ็บปวดอย่างสุดซึ้ง พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมความรักของพวกเขานั้นถึงต้องถูกกีดกัน ภูวดลหาทางหนีออกทางหน้าต่าง แต่พ่อก็สั่งให้เหล่าทาสเฝ้าประตูและหน้าต่างอย่างหนาแน่น สร้อยสุดาพยายามหาทางเข้าไปในบ้าน แต่ผู้เป็นแม่ก็ได้สั่งให้คนใช้ปิดประตูและนำไม้มาตอกหน้าต่างทั้งหมดให้มิดชิด ภูวดลและสร้อยสุดาได้แต่มองหน้ากัน ผ่านช่องเล็กๆของฝาบ้าน พวกเขาไม่แม้แต่จะเอื้อมมือสัมผัสกันได้ น้ำตาแห่งความเสียใจนองหน้าของพวกเขา ความสิ้นหวังเริ่มกัดกินหัวใจ ภูวดลรอคอยโอกาสที่จะหนีออกจากบ้าน เขาเฝ้าสังเกตทาสที่เฝ้าประตูของเขาอยู่ทุกวัน ในที่สุด โอกาสก็มาถึง วันหนึ่ง ทาสผู้เฝ้าประตูได้เผลอลืมล็อกกุญแจที่ด้านนอก ภูวดลรีบฉวยโอกาสนี้ เขาเปิดประตูและวิ่งออกไปในทันที ภูวดลมุ่งหน้าไปยังป่าลึก เขาหวังว่าจะได้พบกับสร้อยสุดาอีกครั้ง เขาเดินไปตามเส้นทางที่เขาเคยเดินกับสร้อยสุดา เขาตะโกนเรียกชื่อเธอ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ ภูวดลหยิบนกหวีดวิเศษที่สร้อยสุดามอบให้เขา และก็เป่าลมเข้าไปอย่างสุดแรง แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภูวดลเป่านกหวีดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่สร้อยสุดาก็ไม่ยอมออกมา เขาเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง เขาทรุดเข่าลงกับพื้น ร่างกายของเขานั้นอ่อนแอ ความรู้สึกผิดและความโศกเศร้า กัดกินในหัวใจของเขา เขาเอาแต่โทษตัวเองที่ทำให้สร้อยสุดาต้องจากไป ภูวดลล้มป่วยลงด้วยไข้ป่า ร่างกายของเขาอ่อนแอลงทุกวัน และในที่สุดชายหนุ่มก็เสียชีวิตลงในป่าลึกอย่างเดียวดาย เขาจากโลกนี้ไปด้วยหัวใจที่แตกสลาย เรื่องราวความรักของภูวดลและสร้อยสุดา จบลงอย่างน่าเศร้า แม้ว่าทั้งสองจะรักกันมาก แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะอุปสรรค และความแตกต่างระหว่างเผ่าพันธุ์ได้ เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า ความรักแท้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่อาจจะไม่ใช่ทุกความรักที่จะสมหวังเสมอไป